ท่ามกลางความสูงเสียดฟ้า ชายหญิงคู่หนึ่งกำลังต่อสู้กับกระแสลมอยู่บนบอลลูน พวกเขาพยายามโยนของที่มีน้ำหนักออกไป แต่มันก็ไม่ช่วยอะไร ชายหนุ่มจึงตัดสินใจกระโดดออกไปจากบอลลูนเพื่อช่วยชีวิตคนรักของเขา นี่คือความทรงจำที่ย้อนกลับเข้ามาในหัวของเอมิเลีย เธอเป็นนักบินบอลลูน และกำลังรู้สึกประหม่าที่จะต้องทำการบินอีกครั้งในรอบ 2 ปี พี่สาวของเอมิเลียมีชื่อว่าแอนโทเนีย เธอคิดว่าเอมิเลียไม่ควรออกไปบิน หากรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม แต่เอมิเลียก็เป็นคนดื้อรั้น เธอบอกว่าขอเวลาทำใจอีกสักหน่อยก็พอ ในปี 1862 ผู้คนส่วนใหญ่ในลอนดอนต่างมารวมตัวกันเพื่อชมการปล่อยบอลลูน เจมส์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็เข้าร่วมการเดินทางในครั้งนี้ด้วย เขาไม่ได้รู้สึกกังวลกับเมฆสีดำบนท้องฟ้าเท่าไหร่นัก แต่เพื่อนของเขาจอห์นกลับกำลังวิตกเป็นอย่างมาก เจมส์ยืนยันว่าเขาได้คำนวณทุกอย่างไว้หมดแล้ว อีกทั้งนักลงทุนที่ให้การสนับสนุนก็ต้องการให้เขาออกบินในวันนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบอลลูนจะต้องถูกปล่อยออกไปทางด้านของเอมิเลีย เธอมาสาย แต่ก็สามารถแก้สถานการณ์ให้การมาถึงของเธอกลายเป็นโชว์ที่น่าประทับใจ เธอรู้ดีว่ารายได้จากการขายตั๋วคือสิ่งสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการเดินทางในครั้งนี้ เอมิเลียสวมชุดที่มีสีสัน ราวกับนักแสดงในละครสัตว์ เธอยืนตระหง่านอยู่บนหลังคารถม้า และตีลังกากระโดดขึ้นไปบนเวทีบอลลูน เอมิเลียเล่นมุกตลกกับคนดูเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เจมส์ที่ดูเคร่งขรึมมีส่วนร่วมไปกับโชว์ของเธอ เอมิเลียถึงขั้นพาหมาของเธอขึ้นไปด้วย โดยไม่สนใจคำคัดค้านของเจมส์หลังจากกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับการผจญภัยครั้งนี้เสร็จ เจมส์ก็สัญญาว่าเขาจะทำลายสถิติความสูง 23,000 ฟุตของฝรั่งเศสลงให้ได้ จากนั้นเอมิเลียก็ปล่อยบอลลูนขึ้นไปในทันที โดยไม่สนใจเจมส์ที่กำลังคำนวณและจดบันทึกข้อมูล พอบอลลูนลอยขึ้นไปสักพัก เอมิเลียก็ปีนขึ้นไปบนห่วง ก่อนจะปล่อยสุนัขที่ใส่ร่มชูชีพลงมาซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับคนดูเป็นอย่างมาก และสุนัขก็สามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่พวกเขาบินผ่านลอนดอน ทั้งสองคนชื่นชมทิวทัศน์ที่น่าตื่นตาตื่นใจของเมือง เจมส์ใช้กล้องส่องทางไกล ดูอาคารของสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งอังกฤษ และนึกย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของการเดินทางย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีก่อน เขากับจอห์นเคยขึ้นไปบนหลังคาเพื่อชมบอลลูน บินขึ้นไปบนฟ้าเป็นครั้งแรก ต่อมาเจมส์ได้ไปขอเงินทุนจากสมาคมวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างบอลลูนของตัวเอง แต่เขากลับถูกปฏิเสธ และถูกล้อเลียนกลับมา เพราะเจมส์เชื่อว่าการพยากรณ์อากาศสามารถทำได้จริง ราวกับว่าตัวเขาเป็นหมอดู ตัดกลับมาที่ปัจจุบันเอมิเลียเปลี่ยนชุดแสดงโชว์ของเธอมาเป็นชุดที่ให้ความอบอุ่นแทน ในขณะที่เจมส์ได้ส่งนกพิราบตัวแรกออกไป พร้อมกับบันทึกการวัดผลของเขา บอลลูนค่อยๆลอยสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า และในที่สุดพวกเขาก็เข้าสู่บริเวณที่เต็มไปด้วยเมฆทำให้เอมิเลียเริ่มกังวลถึงโอกาสในการเกิดพายุ แต่เจมส์ยังคงยืนยันว่าจากการคำนวณของเขาจะไม่มีพายุเข้ามาในเส้นทางอย่างแน่นอน แต่ธรรมชาติก็พิสูจน์แล้วว่าเจมส์คิดผิด จู่ๆก็เกิดฟ้าผ่า และมีพายุรุนแรงกระหน่ำเข้ามาจนสั่นสะเทือนไปทั้งบอลลูน เจมส์นั้นล้มหัวกระแทกพื้นจนเลือดไหลออกมา เอมิเลียรู้ดีว่าหนทางเดียวที่จะออกไปจากพายุได้คือการบินให้สูงขึ้นไปจนพวกเขาลอยอยู่เหนือเมฆลมแรงนั้นพัดเข้ามาอีกครั้งเอมิเลียและเจมส์ถูกกระแทกจนเกือบจะหลุดออกจากตะกร้าโชคดีที่พวกเขาสามารถเกาะห่วงบอลลูนไว้ได้เจมส์พาตัวเองกลับเข้ามาในขณะที่เอมิเลียยังคงห้อยตรงเตงอยู่ที่เชือกการช่วยเธอเป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากเจมส์ไม่มีกำลังมากพอแถมแรงลมก็คอยขัดขวางเขาเอาไว้เจมส์แก้ปัญหานี้โดยการมัดตัวเองเอาไว้กับตะกร้าก่อนจะใช้แรงทั้งหมดดึงเอมิเลียกลับขึ้นมาได้สำเร็จทันทีที่เอมิเลียกลับเข้ามาเธอก็เริ่มโยนถุงทรายออกไปเพื่อทำให้บอลลูนบินสูงขึ้นจนหลุดพ้นจากพายุไปได้ณจุดนี้พวกเขาไม่ได้ยินเสียงใดๆอีกต่อไปมีเพียงแต่ความสงบและแสงแดดที่อ่อนโยนทั้งคู่จึงเริ่มจัดเชือกใหม่เพื่อทำให้บอลลูนทรงตัวได้ดีขึ้นในขณะที่พวกเขาได้พบกับปรากฏการณ์ออเรียลเจมส์ประหลาดใจมากเพราะเขาไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนทั้งสองคนสนุกกับการตะโกนออกไปในความเงียบแต่จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากในเมืองซึ่งมันถูกส่งผ่านความชื้นของอากาศขึ้นมาเจมส์นั้นตื่นเต้นกับการค้นพบนี้และรีบจดบันทึกลงไปจากนั้นภาพความทรงจำของเอมิเลียก็โผล่ขึ้นมาอีกครั้งมันเป็นการบินครั้งสุดท้ายกับปีแอร์สามีของเธอหลังจากที่เขาจากไปเอมิเลียก็ขังตัวเองอยู่แต่ในบ้านเธอจมอยู่กับความเศร้าดื่มเหล้าและไม่ดูแลตัวเองชีวิตของเอมิเลียดำเนินไปแบบนั้นเป็นเวลา2ปีจนกระทั่งไม่กี่สัปดาห์ก่อนพี่สาวของเธอแอนโทเนียทนเห็นเอมิเลียในสภาพนั้นไม่ได้เธอจึงลากเอมิเลียออกจากบ้านไปที่งานเลี้ยงแม้ว่าเอมิเลียดูเหมือนจะพยายามเข้าสังคมแต่เธอก็ไม่ได้มีความสุขเลยสักนิดผู้ชายส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาหาเธอยกเว้นเพียงแต่เจมส์เขาเข้ามาคุยกับเอมิเลียก่อนจะเปิดเผยเจตนาที่แท้จริงเจมส์ชักชวนให้เอมิเลียเข้าร่วมโครงการสำรวจท้องฟ้าเพื่อพิสูจน์ว่าการพยากรณ์อากาศเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เอมิเลียสังเกตได้ว่าเจมส์แอบเข้ามาในงานโดยที่เขาไม่ได้รับเชิญแม้ว่าเธอจะไม่เคยสนใจเรื่องฐานะทางสังคมแต่การที่เจมส์เริ่มต้นด้วยการโกหกก็ทำให้เอมิเลียรู้สึกไม่ค่อยพอใจอย่างไรก็ตามเจมส์โน้มน้าวเธอโดยการอธิบายถึงความสำคัญของการค้นพบนี้ด้วยความจริงใจจนเอมิเลียยอมใจอ่อนและตอบตกลงที่จะร่วมงานกับเขาพอแอนโทเนียรู้เรื่องนี้เธอก็ต่อว่าเอมิเลียอย่างหนักแอนโทเนียบอกว่าเอมิเลียไม่ควรขึ้นไปบนบอลลูนอีกความสุขตอนที่ลอยอยู่บนอากาศไม่ได้มาจากบอลลูนแต่มาจากสามีของเธอกลับมาที่ปัจจุบันเจมส์ถามเอมิเลียเรื่องสามีแต่เอมิเลียก็ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ขณะที่เธอกำลังทำแผลที่หัวให้กับเจมส์จู่ๆพวกเขาก็ได้พบกับฝูงผีเสื้อจำนวนมากที่บินอยู่รอบตัวเจมส์รู้สึกประหลาดใจเพราะเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าผีเสื้อจะสามารถบินขึ้นมาได้สูงขนาดนี้จอห์นเพื่อนของเขาเคยศึกษาผีเสื้อและเขาก็เชื่อว่าเรื่องนี้สามารถเกิดขึ้นได้นี่จึงเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีของจอห์นได้เป็นอย่างดีขณะที่เจมส์นั้นกำลังดีใจเอมิเลียก็พูดถึงความรักของปีแอร์ที่มีต่อความงดงามของโลกใบนี้ทั้งน้ำตาเธอเริ่มคิดย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เธอเปลี่ยนใจ เข้าร่วมการเดินทางครั้งนี้ ตอนนั้นพี่สาวของเธอเป็นกังวล และพยายามห้ามเธอเอาไว้ เอมิเลียจึงบุกเข้าไปในอาคารสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งอังกฤษ โดยไม่สนใจว่าที่นั่นห้ามไม่ให้ผู้หญิงเข้ามา เธอเข้าไปหาเจมส์และขอยกเลิกการเดินทาง เพราะเธอไม่สามารถขึ้นไปบนบอลลูนได้อีกแล้ว คืนนั้นเจมส์ได้ไปเยี่ยมพ่อแม่ของเขา เจมส์เล่าแผนการเดินทางให้แม่ฟัง แต่เลือกที่จะไม่บอกเรื่องนี้กับพ่อ เพราะพ่อของเขาเริ่มมีอาการความจำเสื่อม แต่เจมส์ก็เปลี่ยนใจ เมื่อเห็นว่าพ่อของเขายังจำได้ว่ากล้องดูดาวที่เจมส์เคยให้เขาใช้งานยังไง เจมส์จึงเล่าแผนการเดินทางให้พ่อฟัง พ่อได้มอบกล้องส่องทางไกลให้กับเจมส์เอาไว้ใช้ในตอนที่เขาลอยขึ้นไปบนฟ้ากลับไปที่บอลลูน ตอนนี้มันถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง เอมิเลียรีบช่วยเจมส์บันทึกการวัดผลต่างๆ และตัวเลขที่ได้มาก็ทำให้พวกเขาตื่นเต้นอย่างมาก ทั้งสองคนเห็นความสูงที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำลายสถิติของฝรั่งเศสได้สำเร็จ ตอนนี้เอมิเลียกับเจมส์ได้กลายเป็นคนที่บินสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ไปเรียบร้อยแล้ว เจมส์กับเอมิเลียจับมือแสดงความยินดีต่อกัน จากนั้นเจมส์ก็ส่งนกพิราบออกไปพร้อมกับข้อมูลสำคัญ แต่เอมิเลียก็เริ่มเป็นกังวลเมื่อเห็นว่าเจมส์ไม่ได้สวมเสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นเพียงพอ เธอจึงขอให้เขาใส่เสื้อเพิ่ม แต่เจมส์กลับไม่ได้เตรียมมาด้วย เพราะเขาต้องการลดน้ำหนักของบอลลูนให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เอมิเลียจึงบอกให้พวกเขาลงจอดก่อนที่เจมส์จะได้รับอันตรายจากความหนาวเย็น เจมส์นั้นตอบปฏิเสธ และพูดถึงความสำคัญของสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ พร้อมกับชี้ให้เอมิเลียดูความงดงามของท้องฟ้าในยามค่ำคืน เอมิเลียเลยนึกย้อนไปถึงคำพูดของแอนโทเนีย ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าการบินอยู่บนท้องฟ้าเป็นความสุขที่แท้จริงของเธอ ไม่ใช่เพราะสามีอย่างที่พี่สาวเคยบอกไว้ เอมิเลียตกลงที่จะบินต่อตามที่เจมส์บอก โดยมีข้อแม้ว่าเธอจะหยุดการเดินทางทันที หากเธอเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย ซึ่งเจมส์ก็ตอบตกลง พอได้ยินแบบนั้น เอมิเลียก็โยนทรายถ่วงน้ำหนักทิ้งไปอีกถุง ภาพตัดไปยังอดีตก่อนการเดินทาง จอห์นมาหาเอมิเลีย โดยที่เจมส์ไม่ได้ขอ เขานำบันทึกการเดินทางของเจมส์มาให้เธอดู ภายในมีภาพวาดของเกล็ดหิมะที่สวยงาม จอห์นยอมรับว่าบางครั้งเจมส์ก็ทำเรื่องผิดพลาด เช่นครั้งหนึ่ง เขาเคยทำนายว่าหิมะจะตก แต่มันก็ไม่ได้ตกลงมา แต่ถึงอย่างนั้น จอห์นก็เชื่อว่าเจมส์อาจจะค้นพบบางอย่างที่สำคัญต่อโลก และตอนนี้มันเป็นหน้าที่ของเอมิเลียแล้ว ที่จะช่วยเจมส์ผลักดันให้วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าต่อไป ต่อมาเอมิเลียไปเยี่ยมหลุมศพของปีแอร์และคิดทบทวนเรื่องนี้ดูอีกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง การพยากรณ์อากาศของเจมส์ที่บอกว่าหิมะจะตกได้กลายเป็นเรื่องจริง เธอจึงตัดสินใจเข้าร่วมการเดินทาง กลับมาที่ปัจจุบัน ตอนนี้น้ำแข็งปกคลุมไปทั่วบอลลูน รวมถึงบนร่างกายของทั้งสองคน เจมส์พยายามส่งนกพิราบออกไปอีกครั้ง แต่มันก็ตกลงไปทันทีที่ถูกปล่อยตัว และนกพิราบตัวสุดท้ายก็ได้ตายไปแล้วทำให้ตอนนี้หากมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น พวกเขาจะไม่สามารถส่งตำแหน่งให้คนที่อยู่ด้านล่างรู้ได้อีกต่อไป เจมส์นั้นเริ่มมีอาการตื่นตระหนก และพยายามโยนสิ่งของออกไปเพื่อลดน้ำหนัก แต่เอมิเลียก็เข้ามาหยุดเขาเอาไว้ พร้อมชี้ให้เห็นว่าเจมส์กำลังเลือดกำเดาไหล ซึ่งเป็นสัญญาณว่าภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำและมันจะส่งผลต่อสมองทำให้เขาไม่สามารถคิดได้อย่างมีเหตุผลหรือเรียกกันว่าอาการไฮโปเซียเอมิเลียพยายามโน้มน้าวให้เจมส์ลดระดับของบอลลูนแต่เจมส์กลับยืนยันว่าเขาต้องการจะเสี่ยงชีวิตเพื่อวิทยาศาสตร์เหมือนอย่างที่ปีแอร์เคยทำพอเอมิเลียได้ยินเธอก็โกรธมากจึงตบหน้าเจมส์ไปหนึ่งทีพร้อมกับเล่าความจริงให้เขาฟังว่าเรื่องราวนั้นไม่ได้ดูกล้าหาญอย่างที่เจมส์คิดในตอนนั้นเอมิเลียดันบอลลูนให้ลอยสูงเกินไปจนตะเข็บของบอลลูนฉีกขาดไม่ว่าพวกเขาจะทิ้งของออกไปมากแค่ไหนบอลลูนก็ยังไม่ยอมลดความเร็วลงจนปีแอร์ต้องยอมสละชีวิตของตัวเองเขากระโดดออกจากบอลลูนเพื่อให้เธอได้มีชีวิตต่อไปหลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดเจมส์ก็รู้สึกผิดและขอโทษเอมิเลียพร้อมกับยอมรับความจริงว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องลงจอดเอมิเลียดึงเชือกเพื่อเปิดวาล์วก๊าซแต่น้ำแข็งที่จับตัวหนาแน่นก็ทำให้มันใช้การไม่ได้เอมิเลียบอกให้เจมส์ห้ามหลับเป็นอันขาดมิเช่นนั้นอาการไฮโปเซียอาจจะฆ่าชีวิตของเขาเอมิเลียรีบปีนขึ้นไปด้านบนบอลลูนเพื่อเปิดวาล์วด้วยตัวเองมันเป็นงานที่ยากลำบากเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นมือของเธอถูกน้ำแข็งกัดแต่เอมิเลียก็อดทนปีนต่อไปแต่ทว่าเธอก็ลื่นตกลงมาโชคดีที่เอมิเลียเกี่ยวเชือกเอาไว้ได้และภาพของสามีก็แวบเข้ามาในหัวของเธออีกครั้งเอมิเลียจะไม่ยอมให้การเสียสละของปีแอร์ต้องสูญเปล่าเธอรวบรวมความกล้าและปีนขึ้นไปใหม่อีกครั้งโดยเอาเชือกพันไว้รอบเอวเพื่อป้องกันอุบัติเหตุตอนนี้เจมเองก็ใกล้จะหมดสติเต็มทีเอมิเลียปีนขึ้นไปถึงด้านบนเธอพยายามใช้ศอกดันวาล์วแต่มันก็ไม่ขยับเลยเอมิเลียจึงยืนขึ้นและใช้เท้าถีบมันจนแง้มวาล์วออกมาจากน้ำแข็งได้สำเร็จจากนั้นก็ใช้รองเท้าของตัวเองค้ำวาล์วเอาไว้เพื่อให้มีช่องปล่อยก๊าซออกมาได้อย่างต่อเนื่องก่อนที่เธอจะหมดสติไปเพราะความเหนื่อยล้าและขาดออกซิเจนบอลลูนเริ่มลดระดับความสูงลงมาแต่แล้วร่างของเอมิเลียที่หมดสติอยู่ก็ลื่นตกลงไปจากบอลลูนตัดภาพไปที่พื้นดินตอนนี้ครอบครัวของเอมิเลียและคนในสมาคมต่างเป็นกังวลที่ทั้งสองคนไม่ส่งข่าวกลับมาและตอนนี้ก็เลยเวลาที่ทั้งคู่วางแผนกลับไปแล้วทุกคนพยายามคิดในแง่ดีและข่มใจรอคอยพวกเขาอย่างสงบกลับไปที่บอลลูนอีกครั้งเอมิเลียได้สติขึ้นมาและพบว่าเชือกที่มัดไว้กับเอวช่วยชีวิตเธอไว้จากนั้นเอมิเลียก็แกว่งตัวกลับไปที่ตะกร้าได้สำเร็จเธอพยายามปลุกเจมส์ที่นอนหมดสติอยู่ขึ้นมาในตอนแรกเจมส์นั้นไม่มีการตอบสนองใดๆทำให้เอมิเลียคิดว่าเขาอาจจะตายไปแล้วแต่หลังจากที่ถูกเอมิเลียเขย่าอย่างรุนแรงเจมส์ก็ตื่นขึ้นมาได้ในที่สุดพอฟื้นขึ้นมาเจมส์ก็เริ่มบันทึกการวัดผลครั้งสุดท้ายก่อนจะเข้าไปดูมือของเอมิเลียที่ถูกน้ำแข็งกัดพวกเขาหยุดพักกันชั่วครู่เพื่อชมเกล็ดหิมะที่ตกลงมาเจมส์เก็บเกล็ดหิมะไปบางส่วนเพื่อนำไปวิเคราะห์ในภายหลังจากนั้นทั้งคู่ก็นั่งรอบอลลูนที่ค่อยๆลดระดับลงเอมิเลียบอกกับเจมส์ว่าตอนนี้เธอได้คำตอบแล้วสำหรับคำถามที่พี่สาวเธอเคยถามเอาไว้ว่าเหตุใด เธอถึงอยากกลับมาบินอีกครั้งคำตอบของเธอก็คือเธอต้องการทำให้สิ่งที่เธอเคยสูญเสียไปทั้งหมดมีความหมายขึ้นมาอีกครั้งเจมส์จึงเล่าถึงสิ่งที่เขาค้นพบระหว่างการเดินทางในครั้งนี้และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาได้เห็นความงดงามที่ไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับภาพประกอบในหนังสือเอมิเลียเห็นด้วยกับทุกคำพูดของเจมส์ทันใดนั้นเองเอมิเลียก็สังเกตว่าหิมะกำลังลอยอยู่รอบตัวพวกเขาซึ่งหมายความว่าตอนนี้บอลลูนกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับหิมะที่กำลังตกลงพื้นซึ่งเป็นสัญญาณว่าบอลลูนนั้นได้รับความเสียหายทั้งคู่จึงตัดสินใจโยนสิ่งของออกไปเพื่อลดน้ำหนักทั้งเสื้อคลุมและอุปกรณ์ต่างๆของเจมส์รวมไปถึงสมุดจดบันทึกแต่ทั้งหมดก็ยังไม่เพียงพอในตอนที่ดูเหมือนจะหมดหนทางเจมส์ก็คิดแผนการดีๆออกทั้งสองคนปีนขึ้นไปที่ห่วงของบอลลูนเจมส์ตัดเชือกที่ยึดตะกร้าและปล่อยให้มันหลุดออกไปบอลลูนนั้นลดระดับลงด้วยความเร็วแต่มันก็ยังเร็วเกินไปอยู่ดีเอมิเลียเห็นดังนั้นก็เลยคิดว่าจะเสียสละตัวเองในแบบที่ปีแอร์เคยทำแต่เจมส์ก็ห้ามเธอไว้ได้ทันเวลาเขามีแผนใหม่ที่ค่อนข้างเสี่ยงแต่มันก็เป็นความหวังสุดท้ายที่มีเจมส์ตัดเชือกที่ยึดบอลลูนเพื่อให้ผ้าไหมของบอลลูนถูกดึงขึ้นไปที่ด้านบนทำให้มันมีลักษณะคล้ายกับร่มชูชีพการกระทำนี้ทำให้บอลลูนค่อยๆลดความเร็วลงทีละนิดก่อนที่มันจะพุ่งผ่านต้นไม้จนทำให้เจมส์หลุดออกจากบอลลูนไปบอลลูนนั้นตกสู่พื้นและลากเอมิเลียไปตามทางอย่างรุนแรงก่อนที่มันจะหยุดนิ่งในที่สุดเอมิเลียหมดสติไปชั่วครู่แต่พอเธอตื่นขึ้นมาเอมิเลียก็รีบออกตามหาเจมส์ด้วยความกังวลใจทั้งสองคนมาพบกันที่ครึ่งทางเพราะเจมส์เองก็กำลังตามหาเอมิเลียอยู่เช่นกันการเดินทางครั้งนี้พวกเขาได้ขึ้นไปที่ความสูง 37,000 ฟุตหรือประมาณ 7 ไมล์เหนือพื้นโลกเรื่องราวนี้ได้ถูกตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์การค้นพบของเจมส์ได้พิสูจน์ถึงการมีอยู่ของชั้นบรรยากาศซึ่งเป็นการปูทางให้กับการพยากรณ์อากาศครั้งแรกของโลกเอมิเลียได้ใช้เวลาว่างกับพี่สาวและหลานๆของเธอเมื่อเวลาผ่านไปเอมิเลียกับเจมส์ก็ร่วมกันสร้างบอลลูนลูกใหม่ขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งต่อไปจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ